ปาติโมกเข จะ สังวโร ตัวนี้สำคัญเลยครับ ข้อที่ 3 การสำรวมในพระปาติโมกข์ การสำรวมในพระปาติโมกข์คือจั่งใดบัด สำรวมในสิกขาบทของเฮานั่นแหละ ในศีลเฮามีจักข้อนะ สิกขาบทที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ที่เราได้ปฏิญญาณว่ามี 227 นั่นแหละ สำรวมระวัง ระมัดระวัง อย่าล่วงละเมิด ครูบามาเฮ็ดจั่งซี้ก็คือมาชำระ ชำระสิกขาบท ชำระศีลของตนเองให้หมดจด แล้วก็ระวัง เหมือนกับที่เราปลงอาบัติ ข้าพเจ้าจะสำรวมต่อไปเนี่ย จะไม่ทำ จะสำรวมต่อไป สำรวมระวังในศีลครับ แต่ว่าโดยส่วนมากเขาก็จะบ่ค่อยใส่ใจนะครับ ประการต่อมาประการที่ 4 รู้จักประมาณในการรับและการใช้จ่าย เพิ่นเอิ้นว่าในการบริโภค รู้จักประมาณในการรับก็คือ รับปัจจัยสี่ของญาติของโยมพอประมาณ อย่าไปเบียดเบียน อย่าไปทำให้ญาติโยมเขาเกิดความอะไรล่ะ อัดอั้นตันใจครับ ลางเทื่อลางทีพระเฮาได้ขอตะพึดตะพือ นะ ขอนั่นขอนี่ เฮ็ดให้โยมเขาลำบากใจนะครับ เฮ็ดให้โยมเขาลำบากใจ ถ้าหากเขาบ่รู้จักประมาณ โยมเขาก็จะเกิดความเอือมระอานะครับ คำว่ามัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง รู้จักประมาณในการรับและการใช้ เพิ่นก็แปลตามตัวคือบอกว่ารู้จักประมาณในการบริโภค คำว่าบริโภคเนี่ย บ่ได้แปลว่ากินอย่างเดียวเด้ครับ บ่ได้แปลว่าฉันอย่างเดียว ใช้จ่าย เขาสร้างวัดสร้างวาก็อย่าให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน บ่ว่าเฮ็ดอันนี้แล้วก็จะเฮ็ดอันนั้นต่อ มีแต่ขอชาวบ้านเขามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็ลำบาก ก็ต้องดูว่าชาวบ้านเขามีเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้าง ต้องเบิ่ง ต้องให้ความสำคัญเนี่ย อย่าให้ชาวบ้านเขาเกิดความอึดอัด เนี่ย พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าให้รู้จักประมาณ